สวัสดีครับ ผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลอร์และคุณอยู่กับผมในรายการ Tech Chill รายการในตอนนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตอนของเทคนิคการถ่ายภาพคำถามที่ผมเจอบ่อยๆ ก็คือว่าจะถ่ายภาพยังไงให้ได้หน้าชัดหลังเบลอ ในตอนนี้เนี่ยเราจะมาบอกกันทั้งหมดเลยครับว่าการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแบบรับประกันความเบลอ คือไม่เบลอภาพก็เบลอคนเนี่ยนะฮะทำยังไงนะครับเทคนิคการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมีอยู่ประมาณ 3 หรือ 4 factor ในการทำให้ได้ภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอ อธิบายหน้าชัดหลังเบลอกันก่อน หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยนะฮะถ้าภาษาการถ่ายภาพจริงๆจะเรียกว่าเป็นการคุม depth of field นะครับ depth of field ก็คือระยะชัดลึกของภาพน่าจะนับตั้งแต่จุดที่เราโฟกัสที่ชัดที่สุดนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะซึ่งมันมี 3-4 factor ที่บอกเมื่อกี้ว่า มันจะเอามาควบคุม depth of field หรือว่าระยะชัดของภาพนะฮะอย่างแรกที่เราสามารถจะควบคุมระยะชัดของภาพได้ก็คือเรื่องของรูรับแสงนะครับรูรับแสงเนี่ยก็จะเป็นค่า f นะฮะหรือเวลาที่เราซื้อเลนส์นะครับที่ข้างๆเลนส์ก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าเลนส์ตัวนี้มีค่ารูรับแสงเท่าไหร่ ซึ่งก็จะมี 2 แบบนะฮะถ้าค่า f ที่เขาเขียนเป็น f เดียวอย่างตอนนี้ผมใส่อยู่เนี่ยจะเป็นเลนส์55 f 1.8 นะครับตัวเลข 1.8 เนี่ยก็คือ มันจะเป็นค่ารูรับแสงค่าเดียว หรือว่าถ้าคุณใช้กับ เลนส์ตัวอื่นที่เป็นเลนส์ซูมนะฮะเลนส์บางตัวคุณจะเห็นว่าค่ารูรับแสงเนี่ยมันจะเป็น f แล้วก็ขีดอย่างเช่น f 3.5 ถึง 5.6 นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าบอกอะไรตัว f ที่เป็น 3.5 ถึง 5.6 เนี่ยนะครับหรือว่าตัวเลขที่มันมี 2 ช่วงแบบนี้ จะเป็นตัวเลขที่บอกว่าเลนส์ตัวนั้นจะเป็นเลนส์ f ไหลนะครับคำว่า f ไหลก็คือหมายความว่าถ้าเขาเขียนว่า 3.5 ถึง 5.6 หมายความว่า ถ้าเลนส์ตัวนั้นซูม ที่ wide สุดก็คือพูดง่ายว่าไม่ได้ซูมเลยนะครับหมุนไปที่ wide สุดเนี่ย f สว่างสุดหรือว่าค่า f กว้างสุดที่เปิดได้ก็คือ 3.5 แต่ถ้าคุณหมุนซูมไปเรื่อยๆนะครับตัวค่า f ที่เปิดได้กว้างสุดเนี่ยมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะฮะจนถึง f 5.6 ที่ผมบอกว่าค่า f มันลดลงบางคนอาจจะงงนะฮะต้องอธิบายกันก่อนว่าค่า f เนี่ยยิ่งเลขยิ่งน้อย รูรับแสงจะยิ่งกว้าง แต่ถ้าเลขยิ่งเยอะนะครับรูรับแสงจะแคบลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่าเลขยิ่งน้อยเนี่ยนะฮะรูรับแสงมันก็จะกว้างขึ้นพอรูรับแสงกว้างเนี่ย ฉากหลังมันก็จะหลุดมากขึ้น ด้วยเลนส์ตัวเดียวกัน ถ้าคุณใช้ค่า f อย่างเช่นเลนส์ตัวนี้คุณใช้ค่า f 1.8 ถ่ายภาพ เสร็จแล้วคุณใช้ f 8 ถ่ายภาพ ภาพที่ได้ 1.8 ฉากหลังมันก็จะเบลอมากกว่า นะฮะจำง่ายๆว่ารูรับแสงยิ่งกว้างนะครับ ฉากหลังยิ่งเบลอนะฮะรูรับแสงยิ่งกว้าง ตัวเลขยิ่งน้อยนะฮะแต่ถ้ารู้สึกว่าจำแล้วมันมึนๆ ตกลงว่ามันค่า f ยังไงกันแน่เนี่ยนะครับ นึกถึงตาเรา เพราะว่าค่า f number หรือว่า f stop นะฮะหรือค่ารูรับแสงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เลียนแบบมาจากม่านตาของเรา ถ้าเรามองอะไรม่านตาปกตินะครับ คือมองปกติในม่านตาเราก็จะเปิดกว้างตามธรรมดา นั่นก็คือจะเป็น ชัดตื้น แต่ถ้าเราต้องการจะเพ่ง หรือเราต้องการจะเก็บรายละเอียดของวัตถุที่เรามอง จะสังเกตว่าม่านตาเราจะหรี่ลงมานะฮะนั่นก็คือ f แคบ เราก็จะได้detail ได้ความชัดลึกของภาพครับ Factor ที่ 2 ที่จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยนะฮะมันหน้าชัดหลังเบลอก็คือเรื่องของทางยาวโฟกัส ทางยาวโฟกัสเนี่ยก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างๆตัวเลนส์เนี่ยแหละหรือตัวเลขที่เราเรียกชื่อเลนส์นะครับอย่างเลนส์ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นเลนส์70-200 70-200 บอกอะไรนะครับยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะแค่ไหน ทางยาวโฟกัสก็จะยิ่งมากขึ้น ทางยาวโฟกัสมากขึ้นมันสามารถจะดึงภาพขึ้นมาได้ไกลขึ้น หรือที่เราพูดกันง่าย ๆ ว่ามันซูมเยอะขึ้นนะฮะส่วนเลขทางยาวโฟกัสน้อยๆ องศาการรับภาพก็จะกว้างขึ้น ก็จะทำให้ เราสามารถจะเก็บ พื้นที่ของภาพได้เยอะขึ้นที่เราเรียกกันว่าเลนส์มุมกว้างหรือว่าเลนส์วายนะครับยิ่งตัวเลขของทางยาวโฟกัสเยอะแค่ไหน หรือว่าช่วงซูมเยอะแค่ไหนเนี่ยนะครับ ภาพที่ได้ฉากหลังก็จะหลุดมากขึ้น หรือที่เราบอกว่า depth of field เนี่ยมันตื้นมากขึ้นนะฮะเวลาที่เราจะถ่ายภาพถ้าอยากได้ฉากหลังที่มันหลุดเยอะๆนะฮะฉากหลังที่เบลอเยอะๆ เราก็ต้องใช้เลนส์ที่มันมีทางยาวโฟกัสสูงๆนะครับหรือว่าถ้าเราใช้เป็นเลนส์ซูมนะฮะเราก็ซูมไปสุดเลยก็ได้นะครับแต่ช่วงทางยาวโฟกัสที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพคนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 85 มิลนะฮะแต่บางคนจะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมผมเอาเลนส์50 มิลมาถ่าย มันก็ออกมาได้ใกล้เคียงกันออกมาสวยเหมือนกันนะก็ต้องบอกว่ากล้องบางตัวเนี่ยเป็นกล้องตัวคูณหรือว่าพวกกล้อง APS-C นะฮะกล้องพวกนี้เนี่ยจะมี multiply factor หมายความว่าคุณเอาเลนส์อะไรก็ตามใส่ ตัวกล้องจะคูณทางยาวโฟกัสของคุณนะฮะอาจจะเป็นคูณ 1.5 นะครับคูณ 1.6 หรือว่าคูณ 2 ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวกล้องของเราด้วยนะครับพอคูณออกมาเสร็จอย่างเช่นเลนส์50เนี่ยคูณมามันก็จะกลายเป็นเลนส์ประมาณใกล้เคียงกับ 85 นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงสำหรับการถ่าย Portrait พอดีนะครับแต่ถ้าใครใช้เป็นกล้อง full frame แบบนี้อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น A7R นะฮะกล้อง full frame เนี่ยเวลาที่เราถ่ายเราก็ถ้าอยากได้ Portrait แน่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเลนส์สักประมาณช่วง 85 หรือว่าใช้ 70-200 แบบนี้ก็ได้ก็ยืดหยุ่นดีคือเราสามารถจะซูมเข้าซูมออกได้นะก็จำไว้ว่ายิ่งทางยาวโฟกัสเยอะเท่าไหร่ ฉากหลังยิ่งหลุดมากขึ้นเท่านั้นครับ Factor ที่3นะฮะที่จะควบคุมระยะชัด หรือว่าการทำให้ภาพเนี่ยมันหน้าชัดหลังเบลอก็คือระยะตั้งแต่จากตัวกล้องถึงแบบกับแบบถึงฉากหลังนะฮะอันนี้สมมุติครับ ก็อันนี้เป็นกล้องนะครับถือกล้องอยู่ฮะนะครับอันนี้ถือกล้องอยู่นะครับตัวนี้เป็นแบบนะฮะเป็นนางแบบสวยเลยเสื้อสีส้มนะฮะแล้วก็ อันนี้สมมุติว่าเป็นฉากหลังนะครับ ระยะการควบคุมระยะเนี่ยนะฮะก็คือว่าถ้าระยะจากกล้องถึงตัวแบบนะครับ สั้นกว่าหรือว่าใกล้กว่าตัวแบบถึงฉากหลัง ฉากหลังก็จะยิ่งหลุดคือยิ่งระยะจากกล้องถึงแบบนะฮะสั้นกว่า แบบถึงฉากหลังมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ฉากหลังมันก็จะยิ่งหลุดมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายนะครับถ้าเราถ่ายเนี่ยนะฮะถ่ายใกล้ๆนะครับยิ่งเราเข้าใกล้แบบมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ฉากหลังมันหลุดมากขึ้นในทางตรงกันข้ามถ้าบอกว่าแบบไปอยู่ติดกำแพงเลยล่ะหรือว่าอยู่ใกล้กับฉากหลังเลยนะครับเราไปจ่อเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าระยะเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยแบบมันใกล้กับ ตัวฉากหลังมากเกินไปเพราะฉะนั้นถ่ายยังไงมันก็ไม่หลุดนะฮะเทคนิคก็คือดึงแบบออกมานะครับเอาแบบออกมาให้อยู่ห่างจากฉากหลังเข้าไว้ก่อนแล้วเราเข้าไปจ่อใกล้ๆแต่การที่เราจะเข้าไปจ่อใกล้ๆก็อยู่ที่ตัวเลนส์ที่เราจะใช้งานด้วยเพราะฉะนั้นการถ่ายให้ ฉากหลังเบลอแล้วตัวแบบชัดเนี่ยก็จะมี3 factor นะครับก็คือในเรื่องของ รูรับแสงที่ใช้นะครับในเรื่องของทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่ใช้แล้วก็ในเรื่องของระยะระหว่างกล้องถึงแบบ กับแบบถึงฉากหลังถ้าเราคุม3ค่านี้ได้เนี่ยนะฮะรับรองว่าภาพที่คุณได้ออกมาเนี่ย หน้าชัดแล้วก็หลังเบลอแน่นอนครับ นอกจาก factor 3อันที่เราพูดกันแล้วเนี่ยนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่เป็นประเด็นอยู่นะครับก็คือหลายๆคนจะบอกว่า เซนเซอร์ขนาดของเซนเซอร์มีผลไหมนะฮะตัวขนาดของเซนเซอร์เนี่ยถ้าเป็น full frame เราจะรู้สึกว่าฉากหลังมันหลุดง่ายกว่ากล้องที่มันเป็นตัวคูณซึ่ง ประโยคนี้ถูกต้องไหมก็ต้องบอกว่าทั้งถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับที่บอกว่าทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเซนเซอร์ใหญ่หรือเซนเซอร์เล็กเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น factor เดียวกันหมดฉากหลังหลุดเหมือนกัน ทีนี้ก็จะมีคนบอกว่าแล้วทำไมกล้องที่เป็น full frame กับกล้องที่เป็น APS-C กล้องที่เป็น full frame ฉากหลังหลุดมากกว่าเนื่องจากว่ากล้องที่เป็น APS-C หรือว่ากล้องที่มีขนาดเซนเซอร์เล็กกว่า full frame ซึ่งเราใช้เป็นขนาดมาตรฐานในการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ มันจะมี multiply factor หรือตัวคูณทางยาวโฟกัสขึ้นมา เลนส์ที่คุณใช้อย่างเช่นเลนส์50นะฮะพอ50เนี่ยคูณขึ้นมามันก็จะกลายเป็นเลนส์ประมาณ80บวกลบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาบอกว่าเอาเลนส์50นะฮะซึ่งคูณออกมาประมาณ80เทียบกับเลนส์80หรือ85บนกล้อง full frame ตัวเลนส์ 85 บนกล้อง full frame จะฉากหลังหลุดมากกว่า เนื่องจากว่ามันคือ ผลหรือว่าคือเอฟเฟกของเลนส์ 85 จริงๆ ในขณะที่ว่าบนกล้อง APS-C หรือกล้องตัวคูณนะครับ สิ่งที่คุณได้คือเอฟเฟกของเลนส์ 50 ที่มีช่วงทางยาวโฟกัสเทียบเท่ากับเลนส์ 80 หรือ 85 ฉากหลังที่หลุดก็ยังหลุดแบบเลนส์ 50 ตามที่ผมบอกว่ายิ่งทางยาวโฟกัสเยอะเท่าไหร่ ฉากหลังยิ่งหลุดมากกว่า เพราะฉะนั้น เราเทียบการหลุดของฉากหลังที่ เลนส์ 50 กับเลนส์ 80 หรือเลนส์ 85 เลนส์ 80 หรือเลนส์ 85 ฉากหลังหลุดมากกว่า นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเรารู้สึกว่ากล้อง full frame ทำฉากหลังเบลอได้ดีกว่ากล้องที่มีตัวคูณนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิค เล็กๆ น้อยๆในการใช้งานสำหรับการถ่ายภาพให้ได้หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าแล้วฉากหลังเบลอเนี่ย สวยไม่สวยดูยังไงนะฮะก็ต้องบอกว่า ฉากหลังเบลอสวยไม่สวยเนี่ยส่วนใหญ่จะดูกันที่ bokeh กับอีกหนึ่งเทคนิคคือการละลายฉากหลังนอกจากจะทำให้มันเบลอเฉยๆเนี่ยนะครับการทำให้เกิด bokeh ขึ้นมาเป็นดวงๆเนี่ยก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันดูสวยงามมากขึ้น การเกิด bokeh เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือพวกหลอดไฟ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ bokeh สวยๆฉากหลังเบลอสวยๆนะครับพยายามหา background นะครับหรือว่าพื้นที่ฉากหลังที่มันมีแหล่งกำเนิดแสงนะฮะอาจจะเป็นแสงสะท้อนก็ได้ หรือว่าถ้าเอาง่ายที่สุดก็พวกหลอดไฟนะครับใช้พวกหลอดไฟคริสต์มาสก็ได้นะพวกนี้เนี่ยรับรองว่า bokeh ออกมาเนี่ยวิงวิงแน่นอน ทั้งหมดนี้จะเป็นเทคนิคการถ่ายภาพที่ให้ได้หน้าชัดหลังเบลอแบบรับประกันความเบลอ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ